สวัสดีค่ะ หมอเมธินีสุทธิวยกิจนะคะ เป็นอายุรแพทย์โรคไตประจำโรงพยาบาลพญาไท 2 ค่ะ ประชากรไทยมากกว่า 8 ล้านคนนะคะ พบว่าเป็นโรคไตวายเรื้อรังนะคะ และพบว่ามีอุบัติการณ์การเกิดไตวายเรื้อรังมากขึ้น โดยพบว่ามากกว่า 20,000 คนต่อปี ต้องได้รับการบำบัดทดแทนไตค่ะ สาเหตุที่พบมากที่สุดอันดับ 1 คือเบาหวานค่ะ แล้วก็เบอร์ 2 ก็จะเป็นเรื่องของความดันโลหิตสูงนะคะ การที่มีความดันโลหิตสูงเป็นระยะเวลานานก็จะทำให้เกิดไตวายเรื้อรังได้เช่นกันนะคะ แล้วก็อันดับ 3 ก็คือกลุ่มนิ่วในไตนะคะ ถ้าเกิดสมมติตรวจพบแล้วไม่ได้รับการรักษาก็อาจจะนำไปสู่ภาวะไตวายเรื้อรังได้ค่ะ ค่ะ ก็มีปัสสาวะบ่อยกลางคืนนะคะ ตรวจพบว่ามีปัสสาวะเป็นฟองนะคะ ปัสสาวะเป็นเลือดนะคะ แล้วก็อาจจะมีขาบวมตาบวมตอนเช้านะคะ ถ้ามีอาการดังกล่าวก็ควรจะรีบพบแพทย์ค่ะ มีทั้งหมด 6 กลุ่มเสี่ยงนะคะ 1. ผู้สูงอายุ อายุมากกว่า 60 ปีนะคะ 2. ผู้ป่วยโรคเรื้อรังนะคะ โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรค SLE โรคนิ่ว โรคเกาต์นะคะ 3. ผู้ป่วยที่มีประวัติโรคพันธุกรรมในครอบครัวนะคะ 4. มีประวัติรับประทานยาที่มีผลต่อไตเป็นระยะเวลานานนะคะ 5. มีประวัติติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะส่วนบนเป็นหายหายนะคะ และสุดท้ายก็คือผู้ป่วยที่มีมวลไตน้อยแต่กำเนิดหรือหลังกำเนิดเช่นประสบอุบัติเหตุเป็นต้นค่ะ โซเดียมเนี่ยทำให้เกิดรสเค็มนะคะ เราควรจะหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสเค็มจัด มีการปรุงใส่เกลือ ใส่น้ำปลา ปรุงผงชูรสเพิ่ม นอกจากรสที่เป็นรสเค็มแล้วเนี่ยค่ะ พบว่าอาหารที่มีรสหวานจัดหรือว่ากลมกล่อมนะคะ ก็มีการปรุงผงชูรส ของหวานก็มีการใส่ผงฟู ซึ่งมีส่วนประกอบของโซเดียมด้วย ดังนั้นการบริโภคอาหารนะคะ ก็คือไม่เค็มจัดไม่หวานจัดนะคะ แล้วก็บริโภคในปริมาณที่พอดีค่ะบริโภคโซเดียมไม่เกิน 2 กรัมต่อวันนะคะ ควบคุมน้ำหนักให้เป็นปกตินะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ไม่เจ็บป่วยบ่อยๆนะคะ ระมัดระวังการรับประทานยานะคะ ให้อยู่ภายใต้คำสั่งของแพทย์นะคะ สุดท้ายก็คือไม่สูบบุหรี่ค่ะ โรคไตนะคะ บางชนิดสามารถหายได้ค่ะ บางชนิดเนี่ยเราสามารถรักษาและชะลอการไตเสื่อมได้ค่ะ ส่วนเรื่องการฟอกไตเนี่ยเก็บไว้สำหรับผู้ป่วยที่การทำงานของไตน้อยมากๆเท่านั้นค่ะ การดูแลนะคะแบ่งเป็น 5 ระยะนะคะ สอดคล้องกับระยะของไตวายเรื้อรังเลย อันแรกก็คือเราต้องดูก่อนว่าสาเหตุของไตวายเรื้อรังเป็นจากอะไรนะคะ รักษาสาเหตุนั้นนะคะ อันที่ 2 ก็คือชะลอไตเสื่อมค่ะ โดยการปรับพฤติกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมปริมาณโซเดียมที่บริโภคในแต่ละวัน ควบคุมน้ำตาลและความดันให้ดีนะคะ อันที่ 3 ก็คือแก้ไขภาวะแทรกซ้อน ไม่ว่าจะเกิดภาวะซีด เกลือแร่ผิดปกติจากการที่ไตทำงานน้อยลงนะคะ อันที่ 4 ก็คือมีการเตรียมตัวผู้ป่วยนะคะ โดยใช้สหสาขาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์เภสัชกร หรือว่าเป็นนักโภชนาการนะคะ ร่วมกันวางแผนผู้ป่วยให้ดูแลและชะลอไตเสื่อม ชะลอการฟอกไตให้นานที่สุด ในขณะเดียวกันก็เตรียมพร้อม ถ้าเกิดจำเป็นจะต้องฟอกไต ส่วนระยะสุดท้ายเลยก็คือระยะที่ 5ในผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยบางส่วนจะต้องได้รับการบำบัดทดแทนไต ให้ผู้ป่วยเลือกทางเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม ฟอกไตทางหน้าท้องหรือปลูกถ่ายไตค่ะ สำหรับคนที่เป็นโรคไตวายเรื้อรังนะคะ การรับประทานโซเดียมแต่พอดีไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยคือการรับประทานอาหารจากธรรมชาติค่ะ สามารถปรุงได้นะคะ แต่ปรุงในปริมาณที่กำหนด รับประทานเกลือไม่เกินวันละ 1 ช้อนชานะคะ น้ำปลาไม่เกินวันละ 4 ช้อนชาค่ะ ส่วนเกลือแร่อื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียมนะคะ ที่อยู่ในผักผลไม้น้ำผลไม้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับผลเลือดณขณะนั้นนะคะ การบริโภคอาหารนะคะ ก็คือตามคำแนะนำของแพทย์แล้วก็โภชนาการที่แนะนำด้วยค่ะ ผู้ป่วยเบาหวานนะคะมีการศึกษาในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ผู้ป่วย 10 คนโดยเฉลี่ยประมาณ 7 ปี พบว่าผู้ป่วย 2 รายเนี่ยจะมีภาวะแทรกซ้อนนะคะจากเบาหวาน ไม่ว่าจะเป็นโรคไตวายเรื้อรัง โรคหัวใจ โรคเส้นเลือดนะคะ โดยสรุปก็คือประมาณ 20-30% ของผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยในสุดท้ายก็จะเกิดภาวะไตวายเรื้อรังตามมาค่ะโรคไตนะคะเป็นโรคที่มีความสำคัญนะคะ ผู้ป่วยเนี่ยสามารถที่จะรักษาป้องกันโรคไตได้ในระยะแรกๆเลย ถ้าตรวจพบว่ามีลักษณะอาการที่สงสัยโรคไตหรือตรวจพบว่ามีผลเลือดผิดปกติก็ควรปรึกษาแพทย์นะคะ แพทย์ก็จะได้ให้คำแนะนำที่ถูกต้องและรักษาอย่างถูกวิธีค่ะ ปรุงเองบ้าง อ่านฉลากข้างซอง เลี่ยงของสำเร็จรูป ไม่ซดน้ำราดน้ำแกง